นี่คือพลังที่แท้จริงของศาลาจินทิงซานนี่อย่างนั้นเหรอ ความจริงแล้วตาแก่นี่น่าจะมาถึงขีดจำกัดแล้วนี่นา ด้วยอายุของเขาในตอนนี้ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมาก พลังวรยุทธ์ของเขาก็จะต้องเสื่อมถอยลดลงสิ นี่ข้าไม่สามารถเข้าใจตรรกะต่างๆได้เลย ไอ้เจ้าตาแก่นี่สามารถฆ่าลี่ชิง นักธนูอัจฉริยะที่มีวรยุทธ์อยู่ในขั้นหยวนเซินเจียได้ด้วยกระบวนท่าเดียว ดูเหมือนว่าจีเทียนเต้าคนนี้ยังมีพลังสูงสุดอยู่ ทุกคนขอรับ นี่คือท่าทางของจีเทียนเต้าในสายตาของฟานซุยเหวินนะขอรับ
ฮ่าฮ่าฮ่า สุดยอดสุดยอด สุดยอดไปเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ความแข็งแกร่งของท่านอาจารย์ไม่มีใครสามารถเทียบเทียงได้เลย ท่านอาจารย์เจ้าคะ ตอนนี้ยังเหลือใครอีกคนหนึ่งที่ต้องโดนจัดการด้วยเจ้าค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ฟานซุยเหวินจะสวมหน้ากากอยู่ และพวกเราไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเขาได้ แต่พวกเราทั้งสองก็มั่นใจ ในตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างคงจะสร้างความประหลาดใจให้กับฟานซุยเหวินเป็นอย่างมากแน่ๆ ก็คงจะโทษเขาไม่ได้หรอกนะที่เขาจะตกใจถึงขนาดนี้ ที่พวกเราไม่ตกใจเป็นเพราะว่า พวกเราทั้งสองได้เห็นการต่อสู้มามากมายก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งเรื่องพลังร่างอวตารโลกุตรกายทั้ง9แห่งร้อยวิถี พลังสูงสุดที่ท่านผู้อาวุโสได้ใช้ปราบปรามเหล่าศัตรูของเขาอย่างนับไม่ถ้วน การโจมตีทั้งหมดของท่านผู้อาวุโสจีเทียนเต้า ล้วนแล้วแต่เป็นเคล็ดวิชาขั้นสุดยอดทั้งหมด พลังที่ผ่านมาของเขามันน่ากลัวยิ่งกว่าพลังอันน่าตกตะลึงเมื่อครู่นี้เป็นอย่างมาก เมื่อกี้นั้นเป็นเพียงแค่ฝ่ามือสุดยอดไร้ความปราณีเพียงเท่านั้น
ท่านอาจารย์
ท่านผู้อาวุโส ข้าจะไม่ถือโทษโกรธท่านเลย ถ้าหากท่านสังหารอัศวินดำคนอื่นๆของข้าไป แต่ใครกันก็แล้วแต่ที่กล้ามาแตะต้องสี่อัศวินดำของข้า ข้าจะถือว่ามันผู้นั้นเป็นศัตรูของข้าทั้งหมด ท้ายที่สุดแล้วเลืองลั่ว เจ้าน่ะประเมินพลังของตัวเองเอาไว้สูงส่งจนเกินไป ตอนนี้รุ่ยมู่เซิงยังคงต่อสู้อย่างกล้าหาญกับอัศวินดำทั้งสองคน ยิ่งไปกว่านั้น ความชำนาญในการใช้หอกราชันของเขาก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงแรกของการต่อสู้ อัศวินดำทั้งสองมีแต้มต่อที่เหนือกว่ารุ่ยมู่เซิงเป็นอย่างมาก แต่ในตอนนี้ พวกเขาทั้งสองกำลังถูกบีบให้ถอยกลับ ในตอนนี้ดูเหมือนว่าการต่อสู้จะดูสูสีขึ้นมาแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่า ถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อไป รุ่ยมู่เซิงจะต้องคว้าชัยชนะแก่ทั้งสองคนนั้นได้อย่างแน่นอน สำหรับหมิงซื่ออินข้าเองก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเขาเลยเช่นกัน ยังไงซะการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งน่ะหมิงซื่ออินก็คงจะไม่มีทางแพ้ใครง่ายแน่ๆยิ่งเป็นการต่อสู้ที่อยู่ในอาณาเขตของศาลาจินถิงซานแห่งนี้ ดินแดนแห่งนี้นั้นมีม่านพลังคอยขวางกั้นไม่ให้คนนอกย่างกายเข้ามา และเหล่าสาวกเองก็ไม่กล้าที่จะเดินออกไปด้วยตัวเองเนื่องจากมีม่านพลังกั้นอยู่ ดังนั้นเหล่าศิษย์สาวกทั้งหลายจึงใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนอยู่ในบนภูเขาแห่งนี้ สำรวจทุกอย่างทุกซอกทุกมุมไม่มีอะไรที่พวกลูกศิษย์ของข้าไม่รู้เกี่ยวกับภูเขาลูกนี้หมิงซื่ออินจะต้องใช้ประโยชน์จากความคุ้นเคยของภูมิประเทศในดินแดนแห่งนี้ และสามารถล่อลวงศัตรูจนทำให้ศัตรูเสียท่าไปได้แน่ๆ ถ้าหากศาลาจินถิงซาน ไม่มีคำอธิบายหรือว่าแสดงความรับผิดชอบต่อการตายของลี่ฉิง พี่น้องของพวกเราและทางพระราชวังจะไม่มีวันปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปอย่างแน่นอน ที่ข้ายังไม่ได้คิดโจมตีฟานซุยหวุนในทันทีเป็นเพราะข้าอยากจะรู้ว่าฝีมือของอดีตคู่ต่อสู้ของข้า ชายผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่ในอันดับหนึ่งของบัญชีดำ ข้าอยากรู้ว่าอะไรทำให้ฟานซุยเหวินมั่นใจถึงกับได้เดินทางเข้ามาในที่แห่งนี้ ย่า นั่นมัน ร่างโรกุตรกายดอกบัวแปดกลีบ นี่ถ้าหากว่าพวกเราไม่เห็นร่างโรกุตรกายดอกบัวทั้งเก้ากลีบของท่านผู้อาวุโสมาก่อนละก็ ข้าคิดว่าตอนนี้พวกข้าคงจะช็อกไปมากกว่านี้แล้ว ถึงแม้ว่าร่างโรกุตรกายดอกบัวทั้งแปดกลีบจะด้อยกว่าอวตารโรกุตรกายดอกบัวทั้งเก้ากลีบ แต่ว่า ถึงยังไงมันก็ยังมีจุดแข็งทางด้านอื่นอยู่ ท่านผู้อาวุโสจีเทียนเต้าเขาได้ใช้พลังร่างโรกุตรกายดอกบัวทั้งแปดกลีบได้เมื่อราวๆ300 ปีก่อน และในตอนนั้นตัวเขาก็มีชื่ออยู่ในอันดับบัญชีสูงสุดของบัญชีดำ แต่ว่าตอนนี้ที่พวกคนรู้นั้น ท่านอาจารย์ตีเทียนเต้าได้มีพลังร่างโรกุตรกายดอกบัวทั้ง900วิถีแล้ว เลิงลั่ว นี่คือทั้งหมดที่เจ้ามีแล้วอย่างนั้นสินะ เมื่อหลายร้อยปีก่อนพวกเราทั้งสองมีฝีมือที่สูสีกันมาโดยตลอด ในตอนนั้นพวกเราต่อสู้กันและเสมอกัน ข้าไม่คิดหรอกว่าสามารถเอาชนะท่านได้ในตอนนี้ แต่ข้ามั่นใจว่าข้าสามารถทำให้พวกเราทั้งของเสมอกันได้ ทันทีที่เลิงลั่วพูดจบเขาได้ขยับตัวอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นเองในห้องโถงทั้งห้องก็เต็มไปด้วยภาพลวงตา นี่มันเคล็ดวิชาเต๋าล่องหนอย่างนั้นเหรอ ในตอนแรกข้าคิดว่าหลังจากที่ไอ้เหลิงลั่วนี่โจมตีข้า ข้าคงจะต้องเสียการ์ดป้องกันไร้ที่ติไปแล้วแน่ๆ แต่ดูเหมือนว่าข้าควรจะใช้การ์ดผนึกกักขังของเขาดีกว่า โอกาสสำเร็จอยู่ที่ 30% งั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นก็มาลองดูกัน มันจะสำเร็จหรือไม่ ถึงแม้ว่าการ์ดใบนี้มันจะไม่สามารถที่จะควบคุมเหลืองลั่วได้ แต่ถึงแบบนั้นมันก็เพียงพอที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของเขาได้แล้วนะ ก่อนที่ฟานซุยหวนจะหายตัวมาถึงลู่โจว ในตอนนั้นพลังตาข่ายก็ได้ลอยลงสู่พื้น ก่อนที่จะกลายเป็นโครงขนาดใหญ่ส่องแสงสีทองออกมาแทน กรงขนาดใหญ่กรงนั้นได้กินพื้นที่ส่วนใหญ่ของห้องโถงใหญ่ไป นั่นมันเคล็ดวิชาอะไรกัน
ไม่รู้ ข้าไม่เคยเห็นเคล็ดวิชาอะไรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน
ข้าได้ทั่วท่องยุทธภพไปแล้วมากมาย ไม่มีเคล็ดวิชาไหนในโลกยุทธภพแห่งนี้ที่คล้ายกับเคล็ดวิชาแบบนี้เลย
ตายแน่ตายแน่ ไอ้สารเลวแกตายแน่ เป็นไงล่ะ เจอเคล็ดวิชาอาจารย์ของข้า งงไปเลยดิ งงไปเลยดิ
ศิษย์น้องศิษย์น้อง ใจเย็นก่อนเถอะนะ ใจเย็นก่อน เจ้าไม่ต้องตะโกนแบบนั้นก็ได้ ศิษย์พี่ไม่ต้องกังวลไปหรอกค่ะ ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนี่ต้องเสร็จอาจารย์แน่ๆ ไม่ต้องมาห้ามข้านะเจ้าค่ะ ข้าต่อสู้ไม่ได้ แต่ข้าด่าได้เจ้าค่ะ
นี่พวกเจ้าทุกคนไม่คิดว่าจะประเมินตัวเองสูงส่งไปอย่างนั้นเหรอ คิดว่าข้าต่ำต้อยมากนักหรือไง พวกเจ้าคิดว่าพลังแค่นี้พอที่จะหยุดร่างโลกุตรกายโดยใช้เคล็ดวิชาล่องหนได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ น้อยแน่ ย่า ให้มันรู้ไปสิ ว่าไอ้เจ้าเคล็ดวิชานี่มันยังสามารถตามข้าได้อีก
ติ๊ง ท่านได้จับผู้ฝึกยุทธขั้นหยวนเสินเจียได้ ท่านได้รับรางวัลแต้ม200แต้มบุญ
กรงผนึกกักขังได้ถูกใช้ไปแล้ว เป็นอย่างนี้นี่เอง คำว่ากรงที่อยู่ในชื่อของมันมันคือแบบนี้เองสินะ ข้าคิดว่าพลังของการ์ดที่ข้าใช้ไปเมื่อกี้มันเป็นเพียงแค่ตาข่ายซะอีก ของชิ้นนี้มันมีประโยชน์กว่าที่ตัวข้าคิดไว้เป็นอย่างมาก ในตอนแรกข้าเองก็รู้สึกเสียดายที่ต้องใช้แต้มบุญไปกับของอะไรแบบนี้ แต่ดูเหมือนว่าถ้าหากข้าไม่ได้ของสิ่งนี้มาช่วย บางทีข้าอาจจะโดนยอดฝีมืออย่างฟานซุยหวนจัดการ หรือว่าทำให้ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสไปแล้วก็เป็นได้ แต่ถึงแบบนั้น แต้มบุญที่ได้รับกลับมาจากการจับกักขังฟานซุยหวนนี่ มันมีน้อยกว่าแต้มบุญในตอนที่จับตัวลูกศิษย์ผู้คิดทรยศได้ซะอีก บางทีกรงผนึกกักขัง คงจะไม่อาจที่จะผนึกเจ้าฟานซุยหวนไว้ได้ตลอด
เลิงลั่ว ข้าจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ใครเป็นผู้บงการเบื้องหลังของเหตุการณ์สังหารหมู่ในหมู่บ้านอยู่หลงกันแน่ นี่ท่านคิดว่า จะกักขังข้าไว้ด้วยของพรรค์นี้ได้อย่างนั้นเหรอ คำพูดของเจ้าฟานซุยเหวินมันเต็มไปด้วยความมั่นใจ ท้ายที่สุดแล้ว ยอดฝีมือที่อยู่ในขั้นหยวนเสินเจีย แถมยังมีร่างโลกุตรกายดอกบัวทั้ง8กลีบ เขาก็ต้องมีความมั่นใจในพลังของตัวเองมากอยู่แล้วสินะ นั่นมัน นี่เขาคิดจะใช้เคล็ดวิชาเต๋าล่องหนอีกแล้วอย่างนั้นสินะ ยา ก็ดีเหมือนกัน นี่เป็นช่วงเวลาอันดีที่จะทดสอบความสามารถของเจ้ากรงผนึกกักขังนี่ กรงผนึกกักขังจะทนต่อพลังเคล็ดวิชาอันยิ่งใหญ่นี้ได้ไหม นั่นมันมีเงานับไม่ถ้วนยังคงชนอยู่ภายในกรงขังนั่น มันเหมือนกับสัตว์ร้ายที่ทรงพลังได้กระแทกกระทันไปมาอยู่ภายในกรงอย่างป่าเถื่อน สายตาของคนทั่วไปไม่สามารถจัดการเคลื่อนไหวภาพลวงตาของฟานซุยเหวินที่ทิ้งเอาไว้ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ความเร็วของฟานซุยเหวินมันเร็วเกินกว่าที่จะตามได้ทัน สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของฟานซุยเหวินได้เป็นอย่างดี เขาช่างเป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าเจ้าฟานซุยเหวินนี้จะแข็งแกร่ง ถึงแม้ว่าเขาจะมีเคล็ดวิชาที่สุดยอด เขาก็ยังไม่อาจทำให้ตัวเขาเองสามารถหลุดรอดออกมาจากกรงผนึกกักขังนั่นได้ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้ากรงกักขังนี่มันจะบีบตัวเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ เจ้านี่คงจะได้แต่โทษตัวเองเพียงเท่านั้นแหละ โอกาสในการจับของกรงกักขังนี่มีเพียงแค่ 30% แต่ถึงแบบนั้นมันก็ยังถูกจับได้ กักขังบีบอัดพื้นที่
แบบนั้นแหละท่านอาจารย์ไหนล่ะไหนล่ะกักขังสำเร็จหรือยัง หยวนเอ๋อใจเย็นก่อนสิ วันนี้ดูต่อไม่ทันแล้วนะต้องมาดูต่อวันเสาร์ต่างหาก ท่านผู้ชมทุกคนวันเสาร์เจอกันนะเจ้าค่ะ